พี่สายคะวันนี้เราเดินทางเป็นกลุ่มไหนยังไงเดินทางมาทำอะไรคะพี่วันนี้
วันนี้ก็มีกลุ่ม Rider Center นะคะสหภาพคนทำงานและกลุ่มย่านหลักสี่ค่ะวันนี้เรามาพบท่านรัฐมนตรีค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องอะไร
เพื่อจะมาวันนี้เรามาให้ท่านทบทวนนะคะทบทวนแล้วก็
เสียงดังว่ะ
ร่างพรบนะคะอิสระค่ะ
จริงๆเรื่องพรบอิสระตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้ก็อยู่ใน วาระสองค่ะ ที่จะเข้าเพราะว่า ตอนแรกก็เป็นของพรรคภูมิใจไทยใช่ไหมคะที่เข้ามาแล้วก็ตอนนี้ก็มาเป็นรัฐมนตรีคนใหม่ท่านกวินนะคะเข้ามาเราก็อยากจะมาวันนี้เพื่อให้ท่านทบทวนว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับ
ทำไม อย่างน้อยก็ดังขึ้น มันก็ยืนจ่อ
คน ทำงานอย่างพวกเราค่ะ
หมายถึงว่าเราอยากให้มีหรือไม่มี
ไม่อยากให้มีค่ะไม่อยากให้มีพรบตัวนี้เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ต่อคนทำงานอย่างพวกเรา
ก็คือเหมือนมาเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะมันเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นแรงงานอิสระซึ่งพวกเราไม่ใช่อิสระพวกเราเป็นคนทำงานเหมือนกันก็ต้องคุ้มครองเท่ากัน
แล้ววันนี้เราจะมีข้อเสนออะไรบ้างคะ นอกจากเรื่องที่แบบให้หยุดการแบบเดินหน้าทำพรบอิสระเรามีข้อเสนออะไรไหมที่อยากให้เป็นเวที่เรามองว่าควรจะเหมาะสมเป็นกฎหมายอะไรขึ้นมา
ตอนนี้นะคะมันก็เป็นเรื่องของค่ารอบนะคะที่มันลดลงแบบพรวดเลยค่ะซึ่งว่ามันเกินครึ่งครึ่งแล้วก็หักเปอร์เซ็นต์ที่เรายึดเราวิ่งนี่ตามเลยค่ะเราก็จะมาขอค่าประกันค่ารอบนะคะปรับเพิ่มเป็น62 บาทนะคะประกันรายได้ขั้นต่ำ2 ชั่วโมงแล้วก็ งานพ่วงนะคะ 75% ของค่ารอบนะคะแล้วก็แอปหักไม่เกิน 20% เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าจะหักเกิน
ทีนี้เนี่ยถ้ามีพรบอิสระแล้วเรามองว่าจริงๆตัวเราที่เป็นแรงงานที่ทุกวันนี้มีแพลตฟอร์มนี่ก็น่าจะยังไม่ได้มี เราอยากให้จัดกลุ่มของพวกเรานี่ไปอยู่ในกลุ่มไหนอะไรยังไงเพื่อที่จะให้นายจ้างคุ้มครองเราให้กับแรงงานทั่วไปค่ะ
ของพวกเราก็อยากให้จัดอยู่ในคนทำงานเหมือนกันค่ะแล้วก็อยู่ในตัวพรบแรงงานที่มีอยู่แล้วนะคะ ปีพุทธศักราช 2540 ค่ะที่มีคือเดิมอยู่แล้วค่ะ ให้เราจัดเข้าไปอยู่ในคนทำงาน ค่ะการคุ้มครองแรงงาน
แต่คือทุกวันนี้เนี่ยพวกเราเองยังไม่มีอะไรคุ้มครองเลยที่จะ
ใช่ค่ะยังไม่มีอะไรคุ้มครองเลยแล้วยิ่งพรบตัวนี้ออกมาเหมือนกับมากระทืบพวกเราซ้ำให้มาตอบย้ำความเขาเรียกว่าแรงงานอิสระแต่พวกเราไม่อิสระพวกเรามีนายจ้างเป็นแพลตฟอร์มจะชัดเจนนะคะมีการลงเวลาบทลงโทษนะคะมีการมีโบนัสมีจริงๆนะคะมีสแกนหน้าเป็นการยืนยันตัวตนว่าเราคือคนทำงานเหมือนกัน
แล้วตอนนี้หลังจากที่เราที่จริงพอรัฐมนตรีแล้วเราได้มีการเสนอเรื่องนี้ด้วยไหมคะ อะไรนะคะรัฐมนตรีคนก่อนเราได้
เสนอเรื่องนี้ด้วยเสนอแล้วค่ะเสนอแล้วก็อยู่ในที่เขาทบทวนแต่พอมาเขาออกไปแล้วก็มาอยู่ที่ รัฐมนตรีคนใหม่เรื่องก็ต้องเข้ามาพบท่านเพื่อ
ดูท่าทีแล้วมัน จะแบบหยุดได้ไหมคะสำหรับพรบตัวนี้
ก็วันนี้ก็จะมา เราก็จะมาคุยถึงปัญหาแล้วก็ผลเสียนะคะ ถ้าว่าท่านถูกใจก็คงจะหยุดพรบฉบับนี้ได้ถ้าท่านสุภาพประชาชนไรเดอร์
ทุกวันนี้เนี่ยการดูแลของนายจ้างกับเราเนี่ยดีขึ้นไหมสำหรับการของกอง
ไม่มีอะไรประกันไม่มีอะไรดูแลพวกเราดูแล พวกเราเจ็บป่วยเสียชีวิตพวกเราระดมทุนดูแลกันเองค่ะ
มันก็ไม่มีอะไรที่แบบ
ใช่ค่ะพวกเราทำงานให้กำไรมหาศาลแก่แพลตฟอร์มแต่พวกเราไม่ได้เลย พวกเรา ทุกวันนี้ลงทุนสร้างตัวเองเพื่อกระเป๋า จากรถน้ำมัน มอเตอร์ไซค์ทุกอย่างเราลงทุนสร้างตัวเองแล้วก็ความเสี่ยงของเราเราทำงานของทุกคนค่ะทำงานเหมือนกับคนทำงานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นโรงงานออฟฟิศแต่เพียงแค่ว่าพื้นที่ทำงานเราอยู่กับเรา
โอเคค่ะพี่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอเคนะคะโอเคเกิดคุยกันที่นึงนะคะที่หาค่ะ ในเดือนนี้ด้วยกัน
อันนี้คือเป็นร่างกฎกระทรวง ก็คือว่า เราจะได้รัฐมนตรีลงมาว่า เรื่องของการ ซึ่ง เป็นตัวอย่างมาว่าแก้ปัญหาได้ภายใต้ อันนี้ก็เป็นการกำหนด รายได้ขั้นต่ำเช่นเปิดแอป ก็ให้คิดเป็นรายชั่วโมงตามการ แล้วเวลาวิ่งงานค่ารอบก็ให้ ต้นทุน ค่าใช้จ่ายประมาณ ค่า แล้วถ้ามีรายได้ ก็จ่าย ต่ำ มากกว่า แต่ที่ต้องการ แล้ว
เราอยากให้
เราได้ศึกษา เป็นอำนาจ จะ ทำง่ายๆว่า ขยายความจาก ให้อำนาจ กำหนด ในการ การไม่งั้นแล้วเราจะต้องออกกฎหมาย คุ้มครอง สื่อมวลชนออกกฎหมายคุ้มครองมาใช้ ทำงานในไร่นา เราไม่ต้องไปออกกฎหมายใหม่มันมีอยู่แล้ว ตรงนี้ก็ใช้งาน
ซึ่งเราคล้ายๆว่าเราเป็นกฎหมายของมหาวิทยาลัย
ใช่ครับ มีอำนาจอยู่แล้วอำนาจตามเขาเรียกว่าตามบท พรบคุ้มครองแรงงาน
ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้แบบ ตลาดคนของ
ไม่งั้นตลาดจะเป็นของสิทธิคุ้มครอง คือไม่มีอะไรคุ้มครองแต่ต้องไปรับรองการเป็นคุ้มครองให้ นะหมายความว่า เขามีสิทธิ์ที่ได้ค่าชดเชยถ้าเขาเลิกจ้าง รับการทำงาน จากการทำงาน ไม่จ้าง ไม่ให้จ่าย แต่มันมีประกันสังคมแล้ว
อ๋อคือคนที่ทำความผ่านเรา
เก็บตังค์มา แล้วเราบอกว่าเก็บทำไม เข้าใจใช่ไหมแล้วก็กฎกระทรวงนี่ก็เลยร่างขึ้นมาว่าคุณไม่ต้องไปออกกฎหมาย แล้วมันเป็นอำนาจของให้
ก็คือวันนี้เอาง่ายๆคืออยากจะมาเสนอแล้วก็ให้กฎหมายแล้วก็รับฟังแนวทางของเขาว่าเขาจะทำยังไงต่อไป
ก็มีแนวทางให้อยู่แล้วที่ควรจะได้ศึกษาก็มีอำนาจ
จะทำตามแนวทางเราหรือเปล่าหรือยังไง
ก็เป็นอำนาจหน้าที่ที่เขามีอยู่แล้วไม่งั้นเราจะต้องไปออกกฎหมายรัฐวิสาหกิจออกกฎหมายจ้างเหมาช่วงออกกฎหมายสื่อมวลชนออกกฎหมายคนรับใช้ออกกฎหมายองค์กรต่างๆก็ไม่มีกฎหมายแรงงาน
แล้วเรา เรา
เสนอแล้วครับแต่ก็ไม่ทำเรื่องนี้ เขาเมินเขาเงียบๆเมินแต่วันนี้เรารอให้เขาร่างแบบนี้ไม่ได้เราเลยนี่ไง
เอาตรงนี้ให้ดู
ให้ดูว่าทำได้
เอาสำเร็จรูปนี้เลยดีกว่า
อันนี้เป็นใครบ้างคะ เป็นกลุ่มเราหรือว่ายังไง
เรา ได้พูดคุยกับกรรมการสิทธิมนุษยชนกตส
เขาตอบบอกซึ่งไม่มีงาน
กทมเขา วินิจฉัย ว่า มีสถานภาพการจ้างงาน เป็นการว่ามีกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ถ้ารัฐมนตรีที่เราร่าง ขึ้นมาให้ดูเป็นตัวอย่าง ว่าทำได้
โอเค
แล้วมันก็จะต้องไป
กสมบอกว่าเราเป็นลูกจ้างเนาะพอเราเป็นลูกจ้างเนี่ยมาตรา13เข้ามาทำงาน ครับเพราะว่ามาตรา13มันหมายถึงว่าเราสามารถเป็นตัวแทนได้เพราะน้องเขาบอกว่าเราขับรถมาท้องถนน จะปฏิเสธอุบัติเหตุไม่ได้เลยนะฮะ พอเราเป็นคนตัวเองปุ๊บ การรักษาพยาบาลอะไรเนี่ยไม่ต้องคุยกันทุกวันนี้ การรักษาพยาบาลมันยากมากนะของเราอ่ะต้องรอพลบต้องนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ ในการที่เราจะมีมาตรา33เข้ามาเนี่ยจะมีสิทธิมากกว่าที่เราจะเป็นอยู่ทุกวันนี้ด้วยว่าชีวิตจะดีขึ้น
เราก็อยากเป็นแรงงานในระบบเหมือนคนอื่นนะเนาะ
จริงๆมันเป็นอยู่แล้วโดยการจ้างงาน แต่เขาบิดเบือนเราเขาทอดผลเราปล้นของเราไป
เขาก็ทำงานเหมือนคนทำงานนะ มีค่าตอบแทนแต่ก็ไม่มีค่า
ถามว่าเนี่ยธุรกิจของก็เป็นมาตรา33บริษัทฟรีไรเดอร์ให้ ขอจับ
โอเคนะครับนี่ก็
เห็นดีให้สภัยไหมคะ
นะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ โอเคไม่มีไม่เป็นไร
สวัสดีและทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะคะรายงานสดอยู่ที่ กระทรวงแรงงานนะคะซึ่งวันนี้ค่ะ สหภาพคนทำงานนะคะก็จะมาเข้าพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะซึ่งถือว่าเป็นรัฐมนตรีใหม่นะคะเดิมทีค่ะในส่วนของพี่น้องไรเดอร์นะคะที่เคยมายื่นหนังสือมาเรียกร้องคัดค้านพรบแรงงานอิสระแล้วนะคะกับรัฐมนตรีท่านก่อนก็คือคุณพิพัฒน์ รัชกิจประการนะคะแต่หลังจาก ท่านพ้นตำแหน่งไปแล้วก็มีคนใหม่เข้ามานะคะคุณพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจนะคะวันนี้ก็เลยมีการนัดหมายจะมาพูดคุยกันนะคะ พี่สมยศคะเดี๋ยวจะเข้าไปกับรัฐมนตรีด้านใน
ใช่ใช่ครับ
โอเคอีกสักครู่นะคะ ทางกลุ่มการสหภาพคนทำงานนะคะแล้วก็พี่น้องไรเดอร์จะเข้าพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
นี่นะคะคุณสมยศอยู่นี่นะคุณสมยศ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะ สรุปรายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะนี่ก็คือปัญหาของพี่น้อง แรงงานนะคะที่เรียกว่าเป็นปัญหาต่อเนื่องมา
อยากได้ภาพเอาไปเข้ากับมัน
ยาวนานเนาะตั้งแต่รัฐมนตรีท่านก่อนจนถึงรัฐมนตรีใหม่นะคะ
แล้วก็
ก็
แต่ว่า
สำหรับกลุ่มพี่น้องสหภาพคนทำงานแล้วก็พี่น้องไรเดอร์นะคะแล้วก็
มันเป็นวิวัฒนาการการสร้าง
พี่น้องแรงงานอิสระต่างๆนะคะก็
แทนที่จะบอกให้
เคยมายื่นหนังสือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ไม่ใช่ อะไรเงี้ย
ท่านที่แล้วเนาะแล้วก็ เกรงว่าจะไม่ต่อเนื่องหรือว่าอย่างไรนะคะก็มาติดตามความคืบหน้าแล้วก็มา
อยากจะ
ยื่นหนังสือแล้วก็มาพูดคุยถึงปัญหานะคะ
เพื่อประโยชน์ในแพลตฟอร์มได้
ก็เป็นการค้าน
นายจ้างไม่ต้องการ
คัดค้าน
นายจ้าง
ร่างพระราชบัญญัติแรงงานอิสระเพื่อเรียกร้องให้ใช้กฎหมายคุ้มครองแรงงานกับแรงงานที่คุ้มครองนะคะ
ฝ่ายเดียวเรา มาแยก
ก็สำหรับร่างพรบแรงงานอิสระนี้เป็นร่างกฎหมายที่ผลักดันโดยกระทรวงแรงงานกำหนดกฎหมายคุ้มครองแรงงานแห่งชาติแยกออกจากพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี 61 นะคะ
มาเก๊แต่ว่า เขา ไม่
โดย
ทั่วไป
ก็มีข้อเรียกร้องนะคะให้นำร่างกฎหมายนี้ออกจาก
เข้า คือตรงเนี้ย คุณก็เอากฎหมายกระทรวงแรงงานมาคุ้มครอง
การจะนำเข้า คณะรัฐมนตรีนะคะ
ทำงาน4 กระทรวงคุณก็ได้ค่าจ้างขั้นต่ำคุณวิ่งค่ารอบ
โดยที่ก็
พอลดค่าน้ำมัน
ขอให้ยุติการผลักดันร่างพระราชบัญญัติแรงงานอิสระนะคะ
โดยสาร แล้วถ้าค่าโดยสารก็
แล้วก็รวมถึงให้รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานออก กฎกระทรวงเพื่อรับรองฐานะคนทำงานแพลตฟอร์ม
เราไม่ควรเกิน
เป็นลูกจ้างตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน 2541 ด้วยนะคะ
เพราะแอปมันเป็นเรื่อง ผู้ใช้บริการอีก10
แล้วก็รวมถึงให้ประกาศสิทธิการเข้าถึงประกันสังคมตามมาตรา 33
แอปเป็นแบบสื่อตอนกินเนี่ยเราก็ แล้วในนี้กฎหมายเนี่ยมารองรับการเป็นสื่อตอนกิน
ก็ช่วงเวลาที่
คือฉันเป็นนายจ้างไม่ต้องลงทุน
นะคะสักครู่นะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่
ก็เลย เราเลยต้องมาเนี่ย มาบอกคนว่า
เป็นอย่างนี้
จริงๆนี่มันมีความเห็นมาสภาสิทธิมนุษยชนมีความเห็นมา
ท่าน
กรรมาธิการแต่ไม่มีใคร คิดร่างออกมาเป็นตัวเป็นตน เราก็เลยมาปรึกษาหารือกันแล้วก็เลย มาลองยกท่าน วิจารณ์เข้าไปแล้วเราก็เห็นว่า ก็มีอยู่แล้ว ความเห็นมันไปยากเพียงแต่เขากังวลว่าเดี๋ยวต้องเข้าใจ ชัดเจน เวลาคิดกฎหมาย